จ้า มาทำบุญกับคุณแว่เด้อ คุณแว่มีขนมกับมีทอดไข่ดาวกับมีข้าวเหนียว มาเด้อ มาชมบ้านธาตุเราเด้อ บ้านธาตุเฮาทำบุญเด้อมื้อเนี่ยเด้อ เป็นวันพระ มากมายขนาดเลย อาทำบุญเด้อ เอาบุญกับบ้านเฮาเด้อ อาทำบุญวันพระกับบ้านเฮาเด้อ นี่คือประเพณีบ้านเฮา เอามาใส่บาตรนำหมู่กัน เอามาใส่บาตรนำหมู่กัน เว้ากับโทรศัพท์นั่นเด้ เว้ากับโทรศัพท์เด้อแม่ยาย เอาบุญนำกัน <laughs> เอาบุญ เอาบุญ นี่คือประเพณีบ้านเรา ฝากนะจ้า กะต่าน้อย กะต่าน้อยทำบุญขนมสามก้อน ไข่ดาวสองหน่วย นี่คือประเพณีบ้านเฮาเด้อ นี่คือประเพณีบ้านเฮาเด้อ แม่ยายเราก็มีดอกไม้ อุ้ย ขนมบ้านเฮาเหี่ย <laughs> ขนมบ้านเฮา อยากให้กิน สาธุ โอ้ย แต่เดี๋ยวโตนแท้มันลงล่างแล้วแม่ เด้อ มาเด้อ ทำบุญบ้านเฮา ยายหลาบคือผู้งามแต่มื้อนี้แหม <laughs> ทำบุญบ้านเฮาเด้อ ได้หยังกิน
เฮ็ดหวานข้าวเหนียว
ดี โอ้ สาธุ สาธุ ได้บุญหลายๆ เด้อ ฮะ
เมื่อวานยายมาทำความสะอาดให้เด้อเนี่ย จังได้นั่งดีปะเนี่ย
ดี ป๊าด
จังคุณลุงเนี่ย
ป๊าด คือสิเบิ่งสั่นน่ะ คือสิบ่งามทั้งรวยคือเก่าแท้วะเนี่ย <laughs> ก็สวยงาม แม่ผู้ซอยตัวน่ะบ่ได้ลืมไป นี่เด้อ ประเพณีบ้านเฮา โอ้ย คนสวยเหมือนเดิม ทั้งสวยทั้งเก่ง ทั้งเฮงทั้งรวย เจ้านี้ ทั้งสวยทั้งเก่ง ทั้งเฮงทั้งรวย อู้ มีแต่คนสวยๆ เด้อ มาวัดอ่ะ มาเยี่ยมชมประเพณีบ้านเฮาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ น้อมจิตมาเด้อ ผู้ใดอยากได้บุญนำเฮาอ่ะ นี่คือประเพณีบ้านเรา ผู้คนตั้งใจมาทำบุญเบิดบ้านเลย บ่เบิดบ้านดอกวะ <laughs> เว้าผิด ดอกไม้เพิ่นก็เฮ็ดเป็นกำเป็นกำมา แต่โตคุณแว่บ่ได้มาดอก คุณแว่ได้แต่เงิน คุณแว่สิทานเงินเต็มบ้านเลย ศูนย์รวมจิตใจของพวกเรา ศูนย์รวมจิตใจของพวกเราเด้อ ทุกคนตั้งใจมาแต่งตัวสวยงาม แต่งตัวสวยงาม แต่งตัวสวยงาม มีแต่คนสวยๆ ตั้งจิตตั้งใจมาทำบุญกับเฮาเด้อ มีแต่คนสวยๆ รวยๆ พู้นน่ะ อันนั้นก็เรียงแถว เรียงแถวทานเงินทุกวันพระ นี่คือประเพณีบ้านเรา อู้ย ของวัดเนี่ยบ่อึดบ่อยากวะ ของวัดกะตาน้อย คุณแว่ไปไสบ้า ดอกไม้ก็มี หยังก็มีเบิด แต่งตัวสวย อู้ กองข้าวเพิ่นก็งาม <laughs> ชุดเพิ่นก็สวย ตั้งใจมานำเฮาเด้อ ตั้งใจนะคะ ใครอยากทำบุญกับเราก็ได้ ผู้ใดอยากทำบุญกับเฮาก็ได้ ผู้ใดอยากส่งใจมาหาเฮาก็ได้ เด้อ ส่งใจมาทำบุญน่ะ เรียงคิวทานเงินเนี่ย ทุกวันพระนะ อยู่หั่นน่ะ นี่ก็สิไปทานเงินคือกัน พู้นน่ะ ประกาศแล้วหลายร้อยแล้ว ต่างคนต่างหลายร้อยทำบุญ พอเสร็จออกจากนั้นก็ตั้งใจมีสติมีสมาธิไปทำงาน ส่วนตัวไผส่วนตัวมัน พอนั่นก็บ้าง นั่นก็มาทำบุญ คนนี้ก็สวย ทั้งสวยทั้งเก่งคือกัน ทั้งเฮงทั้งรวย สวยๆ เก่งๆ นะคะ มีแต่คนงามๆ แต่งตัวมาวัดกัน สดใส สดชื่น เย็นสบาย น้อมใจมากับเฮาเด้อ มื้อนี้วันพระเด้อ ส่งจิตส่งใจมาก็ได้ ให้มีความสุขกายสุขใจ คิดสิ่งใดสมหวังมุ่งมาดปรารถนากับพวกเฮาเด้อ สาธุ สาธุ